นะครับ ตู้ MDB นะครับก็จะประกอบด้วยหนึ่งก็คือตัว
โอเคไฟข้างในเปิดไม่ได้เลยครับ
lamp แสงสว่างนะครับ ตัว lamp ตัวนี้ครับมันเป็น lamp บอกเฟส
ทำไมเปิดไม่ได้
นะครับ ถ้าเกิดแรงดันเฟสใดเฟสหนึ่งหายไปก็ lamp ก็จะหาย
เปิดได้แต่ต้องใช้สะพาน
นะครับ แล้วก็เราสามารถดูที่มิเตอร์ได้นะครับ ว่าถ้า lamp หาย
ใช่ไหม สัญญาณอยู่ไม่ได้ครับออกไม่ได้
ตัว ที่มิเตอร์แรงดันเฟสนั้นหายแสดงว่า
เยอะต้องวอร์ม
ไฟมาไม่ครบนะครับ แต่ทีนี้มันจะมีอีกกรณีหนึ่งนะครับ ก็คือ lamp
วอร์มอยู่
ดับ แต่ว่าแรงดันมาครบแสดงว่า lamp ตัวนั้นเสียนะครับ ตัวมิเตอร์นะครับก็สามารถดูพวก
ไฟ ตรงนี้นะครับไม่มีไฟ
แรงดันกระแส นะครับ
ไม่ได้ทำ
ได้ครบเลยนะครับ
ไฟ
ความถี่นะครับ ก็คือดูสามารถดูค่าพลังงานไฟฟ้าได้ทั้งหมดเลยนะครับ
ไฟ
ก็สามารถกดเลือกดูว่า ต้องการดูค่าพลังงานตัวไหนนะครับ แต่ทีนี้ตัวมิเตอร์ตัวนี้ครับ มันจะมีระบบเรียกว่า RS485 ก็คือสามารถดึงสัญญาณจากตัวมิเตอร์ตัวนี้ครับ ไปห้อง control room เพื่อจะเป็นดูได้ อนาคตอาจจะมีนะครับเผื่ออนาคตมีนะครับ ตัวมิเตอร์ตัวนี้เราก็จะมี terminal pinch point ไว้ให้อยู่แล้วรองรับอยู่แล้วเผื่ออนาคตต้องการใช้นะครับ แล้วก็ตัวเบรกเกอร์นะครับ อันนี้จะเป็นหัวใจสำคัญก็คือ ถ้าเรียกเป็นทางการก็คือ Air Circuit Breaker นะครับ หรือว่า ACB นะครับ หน้าที่หลักๆนะครับของตัวเบรกเกอร์คือมีหน้าที่ตัดต่อแล้วก็ป้องกันนะครับ ตัวหน้า ข้างหน้านี้นะครับก็จะมีปุ่ม on นะครับ แล้วก็ปุ่ม off นะครับ ก็จะมี status on status off นะครับ ส่วนด้านขวาตัวนี้ครับ ถ้าตามเอกสารจะมีบอกข้อมูลอยู่ก็คือถ้าเป็นสีเหลือง สีเหลืองเต็มนะครับ ก็คือเป็นการ ให้ชาร์จ ให้ใช้ตัวนี้ชาร์จนะครับ ตัวนี้จะโยกประมาณ 6-7 ครั้งนะครับ ก็จะเป็นการชาร์จแล้วก็กด on ได้นะครับ แต่ถ้ากรณีที่มันขึ้นสีเหลืองด้วยแล้วก็สีขาวด้วย แสดงว่า 1 คือมีการ on ไปแล้ว 1 ครั้งนะครับ อย่างกรณีนี้ก็คือมีการ on เข้าไปในระบบแล้ว มันก็เลยขึ้น สีเหลืองแล้วก็สีขาว TCK ครับ บอกว่า ไม่สามารถ on ซ้ำได้นะครับ อีกกรณีที่ 2 ก็คือถ้ามันขึ้นอย่างนี้แสดงว่ามันถูกบล็อกด้วย mechanic ก็คือเกิดความผิดปกติทางในระบบไฟฟ้ามันไม่ให้ on นะครับ อาจจะเกิดจาก เฟสแรงดันการไฟฟ้าเฟสสลับ หรือว่า แรงดันไฟฟ้ามาไม่ครบนะครับ เขาก็จะไม่ให้ on นะครับ ซึ่ง MDB นะครับจะมี phase protection ก็คือ voltage protection กรณีที่ไฟการไฟฟ้าตก เกิน 3 วินะครับ กรณีที่ไฟตก จะมี timer นับ 1 2 3 แล้วไฟการไฟฟ้าไม่กลับมาเนี่ย เบรกเกอร์ก็จะทริปทันทีใช่ครับ แต่กรณีที่ไฟการไฟฟ้าดับพร้อมกันทั้ง 3 เฟสเลยนะครับร่วงพร้อมกันทั้ง 3 เฟสเนี่ยเบรกเกอร์จะไม่ทริปนะครับ แล้วก็จะนับ 1 2 3 gen จะสตาร์ททำงานนะครับ gen ก็จะสตาร์ททำงานแทน ครับ พอ ไฟการไฟฟ้ากลับมาก็คือเบรกเกอร์นะครับก็คงสถานะเดิมก็คือจะจ่ายไฟเข้าระบบเลยนะครับ ส่วน gen ก็มีหน้าที่รับไฟการไฟฟ้าแล้วก็cool down stop ไปนะครับ โอเคครับ แล้วก็ด้านข้างตัวนี้นะครับ หน้าจอตัวนี้นะครับก็คือ เป็น phase protection นะครับเป็น ตัวนี้จะ protect เฉพาะกระแสก็คือป้องกันเฉพาะกระแส นะครับ กรณีที่เกิดการ short circuit เหมือนตัว RU เลยครับ ก็คือเกิดการช็อตระหว่าง phase to phase นะครับ phase to ground นะครับ ตัวนี้ก็จะมีหน้าที่สั่งทริปเบรกเกอร์นะครับ แล้วก็หน้าจอครับ จะมีคำว่า alarm อยู่ นะครับ สามารถกดดู alarm ที่หน้าจอได้ว่าเกิดจากฟังก์ชันอะไรทริปจากอะไรนะครับ ส่วนเวลาทริปนะครับ มันจะขึ้นสีแดงนะครับ หน้าจอมันจะขึ้นสีแดงค้างนะครับ จะขึ้นสีแดงค้างเลยนะครับ แล้วก็สามารถกดดู message ได้ครับ อันนี้แนะนำไม่ให้เซฟนะครับ ก็คือแนะนำถ้าเกิดมันทริปนะครับ ให้ถ่ายรูปไว้ก่อน จะได้เห็นข้อมูลนะครับ ว่ามันเกิดจากอะไร แล้วก็รุ่นนี้ จะเป็นรุ่น door นะครับ รุ่น door ก็คือหมายความว่ามันสามารถ เอาเบรกเกอร์ออกมาข้างนอกได้นะครับ กรณีที่ตัว circuit breaker รุ่นนี้ครับ มันเสียหรือว่ามันไม่สามารถใช้งานได้ ในการซ่อมแซมนะครับ ตัวนี้จะใช้เวลาน้อยนะครับ เพราะว่ามันสามารถยกเปลี่ยนได้ทั้งตัวเลย นะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นที่ไม่สามารถ door ได้ครับ มันจะ fix เวลาเปลี่ยนเนี่ยมันจะค่อนข้างจะยุ่งยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าใช้เวลานานนะครับ อันนี้ก็ถ้าเกิดเสียก็คือสามารถยกตัวใหม่เปลี่ยนได้เลยนะครับ แล้วก็ on ใช้งานได้ ตัว ACB มันจะมีด้วยกันทั้งหมด 3 ตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งแรกนะครับก็คือตำแหน่ง connect นะครับ ก็คืออันนี้ตำแหน่งที่พร้อมใช้งานแล้วก็ on จ่ายไฟนะครับ ตำแหน่งที่2นะครับ ถ้าเกิดเอามาตำแหน่งที่2คือตำแหน่ง test นะครับ เป็นตำแหน่งที่หนึ่งก็คือเป็นตำแหน่งที่ไว้ maintenance นะครับ ช่องของตัวก้าน operate นะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับ วิธี operate ก็คือมันจะหมุนถ้าหมุนขวาไปเรื่อยๆครับหมุนขวาไปเรื่อยๆมันก็จะสุดที่ตำแหน่ง connect นะครับ แต่ถ้าหมุนซ้ายออกมานะครับหมุนซ้ายออกมา ตำแหน่ง ที่มัน จะขึ้นก็คือตำแหน่ง test หนึ่งครั้งก่อน แต่ทีนี้พอพี่กดมานี้อีกหนึ่งครั้ง มาที่หมุน ครับหมุนจนสุดนะครับ มันจะอยู่ตำแหน่ง disconnect ก็คือตัวเบรกเกอร์ครับ มันจะพร้อมที่จะเอาออกมา ก็คือจะไม่ต่อกับ busbar ด้านในเลยนะครับ แต่ส่วนมากจะใช้ในตอนที่ว่า maintenance ประจำปีครับ มีการ test มีการตรวจสอบประจำปีนะครับ ปกติจะไม่เอาออกมานะครับ ถ้าใช้งานจริงก็จะอยู่ในลักษณะนี้เลยนะครับ ด้านล่างก็จะเป็น surge นะครับ surge protection คือกรณีพวกฟ้าผ่าหรือว่าฟ้าลงนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นกับดักไฟฟ้านะครับ ไม่ให้แรงดันที่ จากภายนอกนะครับ ไหลเข้ามาภายในระบบนะครับ มันจะเป็น surge ป้องกันนะครับ ใช่ป้องกัน อุปกรณ์ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น manual นะครับถ้ามันไม่ใช่รุ่น auto ก็คือถ้าจะ on อีกครั้งหนึ่งก็ต้องชาร์จตัวนี้หนึ่งครั้งแล้วก็กด on นะครับ
ก็คือพี่ถ้าไฟทริปทำไงบ้าง <laughs> ผม
ถ้า กรณีทริปนะครับกรณีทริปเลยนะครับหนึ่งคือมันจะมี
ใช่
message โชว์ว่ามันทริปจากอะไรแล้วก็จะมี ด้านล่างตรงนี้ครับจะมีช่องเล็กๆอยู่ อันนี้มันจะบอกว่าเกิดจากฟังก์ชันอะไรนะครับถ้ามันทริปมันจะเป็นสีแดงเลยนะ เนี่ยมันจะมีไฟสีแดงแต่มันจะไม่ได้ขึ้นทั้งหมดอย่างนี้นะครับมันจะขึ้นแค่ตัวเดียวมันจะบอกแค่ตัวเดียวว่ามันเกิดการทริปจากอะไรนะครับ แล้วก็ ตัวกระเดื่องสีฟ้าตรงนี้ครับมันจะเด้งออกมาตัวกระเดื่องสีฟ้าก็คือมันบล็อกไม่ให้ on นะครับ ถ้าเป็นในเคสที่ผมกล่าวเมื่อกี้ครับมันคือเป็นการ short circuit ภายในระบบก็คือช็อต เนื่องจากกระแสไฟฟ้า
อย่างนี้ถ้าไฟดับ
ถ้าไฟดับ
แบบดับเลยอ่ะ
ครับ
ไม่ต้องทำอะไร
ถ้าไฟดับเลยใช่ไหมครับถ้าไฟดับเลยอันนี้พี่ไม่ต้องทำอะไรเลย
อ่า
พี่ถ่ายรูปก่อน
เจนไม่ทำงานด้วยเพราะที่ผ่านมาก็คือมันดับแล้วก็ไม่มีอะไรมันก็ดับก็คือดับใช่ไหมโด
พี่ถ่ายรูปก่อน
ก็ดับไปเลย
มีอยู่ช่วงหนึ่งของพี่บอย
อืม
เจ้าตัวไม่มา เจ็ดไม่ทำงาน
มันก็ ไม่ต้องทำอะไร
ครับจริงๆถ้าไฟดับเลยทางที่ไม่ต้องทำอะไรถ้า มีทีมดูแลเข้ามานะครับสังเกตก่อนเลยว่า มันดับจากอะไรนะครับอันดับแรกเลยต้องดูก่อนว่ามันดับจากอะไรนะครับถ้ามันดับจาก short circuit ก็คือหน้าจอตรงนี้มันจะขึ้นสีแดง